ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแฝดอรหันต์อีสานบ้านๆนะครับผม กะมื้อนี้นะครับ ผมก็สิพามาเบิ่งไข่นกกระทานะครับ ที่ซื้อมาห้าร้อยฟองนะครับ ว่าได้จักโตนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปเบิ่งครับ อันนี้คือนกกระทานะครับ ที่ว่าซื้อมาไอ้ซื้อไข่มันมาร้อยฟองครับนี่ คือว่าตอนนี้มันรอดนะครับรอดประมาณส่ำนี้นะครับ เหลืออยู่ประมาณสิบหกกว่าโตนะครับ ก็มีตัวผู้กับตัวแม่นะครับ อันนี้ก็ตัวผู้นะครับ นี่ อันนี้ตัวผู้ครับนี่ครับก็เก็บไข่ได้มื้อละห้ากว่าฟองนะครับ แล้วก็เข้าตู้ฟักไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าให้ไล่อยู่หม้องนี้ครับห้าร้อยฟองนะครับ ห้าร้อยฟองหม้องนี้คือไข่มันนะครับ ที่แกะออกมาเบิดแล้วนะครับ นี่ก็จะบางตัวที่ตายนะครับ ตายประมาณสิบกว่าหน่วยนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ <laughs> อันนี้คือไข่ล่อมันฟักนะครับ บางไข่กับบ่มีเชื้อนะครับ บางไข่กับตายคาไข่นะครับ อ่าหนึ่งที่เป็นที่ ตู้ฟักน้ำนะครับ ผมนะ อ่ากะซันนี่ไข่นะครับ ไข่ไก่ซันนี่กับไข่นกกระทากับสองซันนี่นะครับกะพ่อแม่มันอยู่ข้างหลังนะครับ ผมนะที่เบิ่งเลย อันนี้คือนกกระทานะครับ ที่เพิ่งออกมานะครับ นี่ก็เอาเขาไว้ตู้ฟักสักบึดนึงก่อนนะครับให้ขนมันเริ่มแห้งก่อนพอแข็งแรงแห้งออกไปไว้ข้างนอกนะครับ อยู่นี่สิบสองตัวนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างนอกต่อครับผมนะ อ่า เดี๋ยวปิดด้วย ปั๊บ ครับหมองนี้นะครับก็คือลูกนกกระทานะครับ ทั้งเบิดเลยนะครับ อันนี้กรงกะฟ้าวเฮ็ดมื้อวานนะครับ พ่อก็ตีกรงไว้นะครับ เราก็เลยเอาด่างมาใส่นะครับ ตะข่ายมาใส่ อันนี้ทั้งหมดนะครับ ให้นี่ สอง ไอ้สามร้อยห้าสิบตัวนะครับ ทั้งเบิดเลยนะครับ อยู่ในนี่นะครับในนี่ แล้วก็รวมอีกสิบสองนะครับสามร้อยหกสิบสองตัวนะครับ ก็บางตัวยังบ่แข็งแรงนะครับ บางตัวก็แข็งแรง บางตัวก็บ่แข็งแรงนะครับ เบิ่งครับนี่ อ่า เดี๋ยวให้เขาไปเบิ่งไกลๆนะครับ จับกล้องแป๊บนึงครับ ครับกับประมาณนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวเบิ่งขอบๆให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ เยอะมากครับผมเยอะมาก แต่ว่าก็ จะขายไปส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งก็เลี้ยงไว้นะครับ เพราะว่านี่มันก็เยอะโพดนะครับ เลี้ยงไว้เบิดก็ โอ้ เบิดเงินค่าหัวอาหารหลายนะครับ ก็เลยจะขายออกส่วนหนึ่งนะครับ เห็นแบบมันนอนนะครับ เหมือนผึ้งจั่งใดบ่รู้นะครับ หลายโพดโพอีหลีนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ได้เกินที่ตั้งเป้าไว้นะครับ ก็บ่นึกว่าสิออกมาเยอะขนาดนี้นะครับ เกือบสี่ร้อยตัวนะครับผมนะ เยอะมากครับ เบิ่งนี่ครับ อย่างเยอะเลยครับผมนะ กะ เดี๋ยวขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับผมนะ พาเบิ่งนกกระทานะครับผม อ่า ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำนะครับผมนะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม ไว้เจอกันครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม